สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของการลดน้ำหนัก จากน้ำหนัก 85 ลดเหลือ 55 หลายๆคนทักเข้ามาถามว่า เฮ้ยทำได้ไง เฮ้ยกินอะไรทำอะไรบ้าง ก็วันนี้มีเคล็ดลับแล้วก็มีวิธีการกินมาบอกค่ะ จากเป็นคนน้ำหนัก 85 อายุเยอะแล้ว แล้วก็มีลูก2คน ก้นใหญ่มาก หน้าท้องเยอะมากค่ะ เราก็คิดหายาลดความอ้วนสารพัดยี่ห้อที่จะมากินเพื่อที่จะให้ น้ำหนักมันลด ก็คือไปกินไปรู้จักกับยาลดน้ำหนักของเกาหลียี่ห้อหนึ่งนะคะ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณชุดละ 4,000 กว่าบาท แต่กินแล้ว ก็ น้ำหนักลดค่ะ แต่พอหลังจากหยุดกิน เพราะเราเงินไม่พอ <laughs> ซึ่งแพงมาก เราก็เลยหยุดกิน แล้วก็เกิด โยโย่เอฟเฟกต์ค่ะ น้ำหนักพุ่งสูงสุดเลยค่ะ มาที่ 85 กิโล จากนั้นก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไง เพื่อที่จะอยากให้น้ำหนักมันลด เพราะว่าทำงานหายใจไม่ค่อยอิ่มค่ะ แล้วก็หายใจไม่ทั่วท้อง นอนก็นอนกรน จากนั้นก็เลยตัดสินใจลองเปิดใจทานว้าวดูนะคะ รู้จักกับกาแฟว้าวจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกันที่โรงงาน เป็นสายส่องอยู่พักนึงค่ะ ส่องอยู่นาน ส่องจนกว่าจะเปิดใจ ก็คือลองสั่งมาทาน 10 ห่อแรกนะคะ น้ำหนักหายไป 13 กิโล ปลื้มมากเลยค่ะ เป็นกาแฟที่เราเป็นคนทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะเลือกกาแฟว้าวเนี่ยมาช่วยควบคุมน้ำหนัก เพื่อที่ให้ทุกเช้าของเราทานกาแฟไป เราก็จะได้ นอกจากเราจะได้หุ่นแล้ว เรายังได้ผิวพรรณที่สดใสขึ้นด้วย ทานกาแฟว้าวต่อเนื่องมา 1 ปี 2 เดือนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือน้ำหนักที่ลดลงเรื่อยๆ ทุกเดือน ลดลงทุกเดือนนะคะ เราก็ ช่วงนี้ก็มาออกกำลังกายช่วยกระชับกล้ามเนื้อ เพราะว่าเป็นคนที่เนื้อเยอะ พอน้ำหนักลดเยอะ ก็จะมีการ กล้ามเนื้อไม่กระชับนะคะ ก็เลยมา ช่วยออกกำลังกายช่วยเพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับ นะคะ จะบอกว่าถ้าใครที่ลังเลที่จะหาตัวช่วยดีๆในการควบคุมน้ำหนักนะคะ อย่าลืมนะคะ กาแฟว้าว ลดอาการหิวนะคะ จะทำให้คุณไม่อยากกินอาหารจุกจิกนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักระหว่างวัน เร่งการเผาผลาญ ยิ่งคุณทานว้าวด้วย แล้วก็ยิ่งคุณออกกำลังกายด้วย หรือคุณทำงานด้วยนะคะ มันจะช่วยทำให้เร่งการเผาผลาญในร่างกายเรานะคะ ขับไขมันเก่านะคะ บล็อกไขมันใหม่ อย่าลืมเปิดใจให้ว้าว ช่วยดูแลหุ่นสวยของคุณนะคะ